สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆวันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคมปี 2021 พูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det den 18. i femte 2021. 18. i femte 2021. 18. i femte 2021 หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่า I dag er det den 18. mai 2021. 18. mai 2021 รอบสุดท้ายค่ะ 18. mai 2021 วันนี้วันที่ 18 ต้องพยายามจำไว้ว่าคำนี้ออกเสียงว่า attende ไม่ใช่ åttende ออกเสียงว่า attende attende แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ